ทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา
พี่พาดจะพาน้ำมนต์ไปไหนคุยที่นี่ก็ได้
คุยที่นี่ไม่ได้พี่ไม่อยากให้พี่ทัศน์มาเจอ
ปล่อยนะคุยไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
เนี่ยแหละสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคนพี่จะไม่ยอมให้เรื่องของเรามันจบกันแบบนี้หรอก
นี่พี่พาดเป็นบ้าอะไรเนี่ยน้ำมนต์ไม่ไป
ไหนๆก็ว่าพี่บ้าแล้วพี่ก็จะบ้าให้ดู ขึ้นรถ
พี่พาดปล่อยน้ำมนต์ไม่ไป
ขึ้นรถ
โอ๊ยโอ๊ย พี่พาด พี่พาดปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
คุณพาด คุณพาด คุณพาดคุณจะไปไหนคะคุณพาด ประนอมประนอมประนอมเห็นน้ำมนต์ไหมเห็นมีคนบอกว่าน้ำมนต์ถูกผู้ชายฉุดไป เห็นค่ะคุณพาดค่ะคุณพาดพาคุณน้ำมนต์ออกไปค่ะฮะอะไรนะ
รอพอรอพอ
ช่วยหน่อยสิเร็วๆ
ตามรถคันสีขาวแล้วไปด่วน
ไปแล้วไปแล้ว
น้ำมนต์คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็น้ำมนต์ไม่ได้ไปกับคนอื่นที่ไหนน้ำมนต์ไปกับพาดนี่ใช่ไหมประนอมน้ำมนต์ไม่เป็นไรใช่ไหม
พี่คะแต่น้ำมนต์เนี่ยเขาไม่ได้เต็มใจไปกับพาดนะคะประนอมเองเขาเป็นคนยืนยันว่าพาดเนี่ยฉุดน้ำมนต์ไป แล้วพรเนี่ยก็เที่ยวตามหาซะทั่วแล้วก็ไม่มีวี่แววเลยสงสัยต้องแจ้งตำรวจแล้วล่ะค่ะ
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ เดี๋ยวคุณพาคงพาคุณน้ำมนต์กลับมาเองนะคะ
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงให้ฉันยืนอยู่เฉยๆแบบนี้ได้ไงฮะ ไม่ได้อะ ฉันต้องโทรหาคุณชายทัศน์ดูซิว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับพี่น้ำมนต์ถูกโจรจับไปจริงๆเหรอครับ
โธ่ ไม่ใช่หรอกพันสอน เรื่องไปกันใหญ่แล้วเห็นไหม พี่น้ำมนต์น่ะไปกับคุณพาดเดี๋ยวก็กลับมาลูกเดี๋ยวเราก็หาพี่น้ำมนต์เจอ
วันนี้พันสอนต้องสอบวัดผลไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้ครูชัยไปไหนเนี่ยครูชัย ครูชัย ครูชัย นี่ปล่อยให้พันสอนมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงฮะเข้ามาวุ่นวายกับเรื่องของผู้ใหญ่ได้ยังไง
อ๋อครับครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ครับปากครับคุณพันสอน ขอให้เจอตัวคุณน้ำมนต์เร็วๆนะครับ เอ๊ะ แต่แปลกจังเลยนะครับ ประนอมอยู่บ้านนี้ทีไรเนี่ยมีเรื่องทุกทีเลย
ประนอมเอาอย่างนี้นะเธออยู่ที่นี่ก่อนเผื่อน้ำมนต์เนี่ยติดต่อเธอกลับมา พี่คะ น้องไปก่อนนะคะ
น้องคะ
คะ
พี่จะไปด้วย
เป็นยังไง ตามหาชายพาดเจอไหมคุณชาย
ยังไม่เจอเลยครับหญิงย่า
ทัศน์ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พาดเนี่ยเป็นผู้ชาย ดูแลตัวเองได้ ถ้าหายโกรธแล้วเดี๋ยวก็คงกลับมาเองละค่ะ
แต่ในพลาดไปครั้งนี้ ผมกลัวว่าเขาจะไม่กลับมาสิครับ
ก็คุณชายน่ะสิไม่น่าจะทำรุนแรงกับชายพาดขนาดนี้เลยจะโกรธจะโมโหแค่ไหนก็ต้องรู้จักระงับอารมณ์ไว้บ้าง เนี่ยเป็นเพราะว่าใช้กำลังตัดสินปัญหาและผลมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ไง
ตอนนั้น ผมบังคับตัวเองไม่ได้จริงๆครับ
ต่อไปเนี้ยคุณชายจะทำอะไรก็ต้องคิดดูให้ดีๆดูย่าไว้เป็นตัวอย่าง จะได้ไม่ต้องผิดพลาดเหมือนย่าในอดีตอีก ไม่อย่างนั้น คุณชายเองจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
พี่คะ พี่ไหวไหม ถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยวพรไปคนเดียวก็ได้นะคะ
ไหวสิน้อง ไหว พี่ทำได้ พี่ทำได้
ค่ะ คุณผู้หญิงต้องทำได้ค่ะแค่ก้าวออกไปก็เท่านั้นเองค่ะถ้าก้าวออกไปก้าวแรกได้นะคะก้าวต่อไปก็จะง่ายขึ้น
ไหวไหมคะ พี่
คุณผู้หญิงคะ ตอนที่คุณพันสอนหนีออกจากบ้านไป คุณผู้หญิงไม่ได้ออกไปตามหา คราวนี้คุณน้ำมนต์หายตัวไปคุณผู้หญิงจะรออยู่เฉยๆรอให้คุณน้ำมนต์กลับมาเองเหรอคะ ถ้าคุณผู้หญิงรักคุณน้ำมนต์ คุณผู้หญิงต้องก้าวออกไปจากบ้านหลังนี้ได้ค่ะ ลุกขึ้นนะคะ ไปคุณผู้หญิงทำใจเอาไว้นะคะ ใจแข็งเอาไว้นะคะ ไปค่ะ
พอได้แล้วประนอมพอ พาคุณผู้หญิงเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ พี่คะเดี๋ยวพรไปคนเดียวก็ได้ค่ะพี่ พรไปนะคะ ไปสิ น้อง ค่ะพี่
รอพี่ด้วย
พี่ออน
Yes คุณผู้หญิงทำได้ค่ะ
ขอบใจมากนะประนอม ในที่สุดอะ ฉันก็ชนะความกลัวของฉันได้แล้ว ต่อไปเนี้ย ฉันพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญกับปัญหาทุกอย่าง
ไม่รู้จริงๆจะจบยังไง แต่ฉันจะลองเดินชนเข้าใส่ ต่อให้ใจต้องสลายในตอนสุดท้ายก็ตาม ความรักชนะความกลัวในใจ จะเลวร้าย
ไปก่อนนะ
งามฉันต้องตัดสินใจ เมื่อความรักไม่มีที่ให้คำว่ากลัว ฉันก็รู้ว่าฉันต้องเสี่ยงเมื่อรักใครสักคน รู้ว่าไม่ต้องคิดถึง เรื่องของหัวใจ
อาจารย์จะไปไหนครับ
คุณพงเทพคงยังไม่ทราบเรื่องที่พาดพาน้ำมนต์หนีไปอ่ะ ครูกำลังไปหาคุณชายทัศน์เผื่อว่าจะมีอะไรช่วยกันได้
แต่ผมก็มีเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ เรื่องคุณนิชมน หลานสาวคุณหญิงนวลแขครับ
นี่คุณพงเทพ รู้เรื่องนิชมนด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเคยเจอเธอมาแล้ว แล้วอาจารย์ก็เคยเจอเธอเหมือนกันครับ
คุณเอาอะไรมาพูดอ่ะ ครูไปเจอนิชมนตอนไหนกัน
ก็ผู้หญิงที่ชื่อนี้ที่ผมเคยพามาพักที่นี่ไงครับ เธอคือคุณนิชมนชุติมัน นอกจากอาจารย์แล้วเนี่ย ทุกคนจะรู้จักเธอในชื่อแม่บ้านประนอมครับ
เฮ้ย นั่นรถคุณพาดนี่คะ
คนอื่นเป็นห่วงมันแทบตายแต่มันไม่สำนึกเลยเป็นห่วงผมเหรอเป็นห่วงตัวเองมากกว่าพี่ทัศน์
พี่พาด อย่านะพี่พาด
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงแค่หนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝัน